คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
ดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะเพื่อนๆคะวันนี้ต้อมมีแนวทางหวยมาเลค่ะสูตรวัดดวงแล้วก็เลขชุดสามตัวมาฝากนะคะของงวดประจำวันที่สี่นะคะเพื่อนๆของเราไม่เข้านะคะ ผลออกศูนย์ สี่ หนึ่งนะคะเพื่อนๆแล้วก็สาม หกเนาะศูนย์ สี่ หนึ่งแล้วก็สาม หกสูตรวัดดวงหลุดนะคะ สูตรวัดดวงหลุดแต่สูตรในตารางมาเลเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะเราไปตามกันต่อนะคะแนวทางหวยมาเลงวดประจำวันที่สิบสามเดือนมีนาคมปีหกสี่นะคะสูตรวัดดวงนะคะเพื่อนๆเด่นเลขห้ากับเลขสองนะคะเด่นเลขห้ากับเลขสองเลขห้ามีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าหก แล้วก็ห้าเจ็ดนะคะส่วนเลขสองมีสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสามแล้วก็สองหกนะคะเพื่อนๆส่วนตัวกันนะคะกันเลขเก้านะคะ มีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสามแล้วก็เก้าเจ็ดค่ะเพื่อนๆท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดนะคะนำเลขเด่นไปวิ่งรูดได้เลยวิ่งเลขห้านะคะเพื่อนๆรูดเลขสองค่ะวันนี้นะคะเพื่อนๆคะเราไปดูเลขชุดสามตัวกันต่อเลยนะคะเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเนาะตัวแรกนะคะศูนย์ สาม สี่เพื่อนๆคะต้องมีมาฝากเก้าชุดนะคะศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง เก้า สาม สาม แปด หนึ่ง สี่ หก เจ็ด สี่ เก้า หนึ่ง หก หก สี่ เจ็ด สาม สี่ เจ็ด สาม แปดชุดสุดท้ายก็คือเจ็ด แปด หนึ่งนะคะต้องมีมาฝากเก้าชุดนะคะเพื่อนๆที่สำคัญนะคะซื้อหวยเพื่อนๆอย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะ อย่าลืมซื้อตัวกลับค่ะ ต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนของต้อมนะคะ รวยรวยเฮงเฮงปังปังนะคะวันนี้รับทรัพย์นะคะทุกๆลาวนะคะมาเลแล้วก็ทุกนอยนะคะเพื่อนๆวันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย